น้องจะแตกตัวเป็นน้ำคือแบบทำให้ผิวหน้าเราอิ่มน้ำอิ่มฟูหน้าไม่แห้งไม่เป็นขุยใดๆทั้งสิ้น นี่เวลาลงบนหน้าของเราก็จะประมาณนี้นะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเล็กอีกแล้วนะจ๊ะในคลิปนี้ก็มาแบบว่าหน้าเปื่อยๆหน้าสดอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนเป็นอะไรไม่ได้นอกจากสกินแคร์ของเรานั่นเองก่อนที่เราจะไปดูสกินแคร์ครีมตัวครีมตัวนี้ของเรานะคะทุกคนเราก็จะมาทานน้องคอลลาเจนของเราก่อนนะคะตัวนี้เคยรีวิวแล้วนะเป็น SakanaCollagen นะคะทุกคนเป็นในรูปแบบน้อง softgel นะคะเป็นในรูปแบบปลา softgel แบบปลาแบบนี้นะทุกคนนี่นะคะตัวนี้เคยรีวิวแล้วนะทุกคนเอ่อทานก่อนนอนแล้วก็ตอนท้องว่างนะแต่ตอนนี้คือก่อนนอนคือแบบว่าเรา จัดหนักกับอาหารมื้อดึกไปไปเยอะมากนะทุกคนก็เลยยกยอดมาเป็นทานตอนเช้านะคะคลิปนี้อัดตอนเช้านะทุกคนก็เลยแบบทานเลยจ้าหนึ่ง softgel ก็พอต่อวันนะคะทุกคนคือแบบ มันดื้อมาก อาจจะมีเสียงนิดนึงนะทุกคน ทานง่ายมากทุกคนไม่คาวเลยแล้วแบบว่าชอบในการสะดวกสบายแบบว่าไม่ต้องฉีกไม่ต้องชงคือแบบว่า คือเล็กทานเองนะทุกคนแล้วแล้วชอบก็เลย ทานเป็นประจำทุกวันนี้หมดไปเป็นแบบเกือบยี่สิบกระปุกเลยมั้ง นะทุกคนอันนี้ไม่ได้มารีวิวก็คือรีวิวไปแล้วใครอยากดูเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วก็เข้าไปดูนะคะว่าตัวน้องเขาอ่ะมีสรรพคุณยังไงนะจ๊ะ สกินแคร์ที่ใช้เป็นประจำทุกวันแล้วก็ชอบมากทุกคนก็คือเจ้าน้องตัวนี้เลยนะคะเป็นครีม SeacretForestCream ของแบรนด์ Rosegold นะคะทุกคนตัวนี้เล็กใช้มาเป็นระยะเวลาเกือบสี่เดือนแล้วอะทุกคนนี่เดี๋ยวจะให้ดูกระปุกของเราอันนี้จะเป็นกระปุกเต็มนะอันนี้จะเป็น กระปุกที่แบบนี่หมดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่เห็นไหมนี่หมดแล้วหนึ่งกระปุกนะคะทุกคนคือชอบในความเนื้อ aqua base ของเขามาก เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแต่ให้ดูกระปุกรีวิวกระปุกไปก่อนนี่นะจ๊ะก็ใช้หมดไปแล้ว
ตัวเนื้อครีมของน้องจะเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้นะจ๊ะ เมื่อเรานำครีมเนี่ยลงสู่ผิวของเราก็จะแตกตัวเป็นน้ำออกมาแบบนี้เพื่อคงความชุ่มชื่นแล้วก็เติมความชุ่มชื่นให้กับผิวเราอยู่ได้ตลอดทั้งวันจ้า SeacretForestCream จะมีสารสกัดจากพลังแห่งผืนป่า รวบรวมดอกไม้ที่หายากทั่วโลกทั่วประเทศ มารวมในกระปุกนี้ด้วยพลังแห่งท้องทะเล ที่ทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื่น กระจ่างใสเรียบเนียน ด้วยเนื้อครีมของเขาที่แบบว่าเข้มข้นมากๆทุกคนดู ขนาดติดอยู่กับช้อนก็ยังไม่ตกหล่นนะจ๊ะ มีความเข้มข้นมาก สัมผัสได้ถึงผลลัพธ์ แปด ประการ อย่างเห็นได้ชัดในกระปุกเดียว แม้คว่ำกระปุกก็ยังไม่หล่นออกมาทุกคนคือแบบมันเลิศมากเลย ยังช่วยแก้ปัญหาสิวจากที่ต้นเหตุ หายแล้วไม่กลับมาเป็นอีก คุณแม่ตั้งครรภ์ก็สามารถใช้ได้ไม่เป็นอันตรายต่อลูกน้อยอีกด้วยจ้า
หลังจากนั้นเราก็จะมาทาลงที่หน้าของเราเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะลงที่หน้าเลยนะจ๊ะ ยังไม่ได้ทาครีมใดๆเลยนะทุกคน ก็จะลงน้องลงไปเลย ตอนนี้เรากำลังทดสอบเอ่อตัวเซรั่มของของเขาอยู่นะทุกคน คือแบบได้มาใหม่ ได้มาใหม่ เป็นเซรั่มเลอออกซี่นะคะ ของแบรนด์ Rosegold นี่แหละ แต่ก็ทดลองใช้อยู่นะทุกคน รอแป๊บ เดี๋ยวจะมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะ ทาหน้าแล้วทุกคนอย่าลืมทาคอ มันก็คือสำคัญมากนะจ๊ะ ใบใบคอวะ ลำคอของเรานะจ๊ะ แล้วก็เกลี่ยลงไปเลย บนใบหน้าของเรา น้องจะแตกตัวเป็นน้ำคือแบบมันดีมันชุ่มชื่น มันรู้สึกแบบว่าละมุนชุ่มชื่นมากทุกคน น้องยังช่วยในเรื่องของแบบทำให้ผิวหน้าเราอิ่มน้ำอิ่มฟูแบบ เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวสำหรับใครที่มีผิวหน้าที่ค่อนข้างจะแห้งนะทุกคน ใช้ตัวนี้เลยคือแบบว่าหน้าไม่แห้งไม่เป็นขุยใดๆทั้งสิ้น นุ่มฟูมาก มีความเป็นแบบ ฉ่ำน้ำฉ่ำวาว โกลโกล นี่เวลาลงบนหน้าของเราก็จะประมาณนี้นะทุกคน เห็นไหมอ่ะ อืม โอนไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะตัวน้องจะซึมเข้าสู่ผิวอย่างรวดเร็วนะคะทุกคนช่วยกระชับรูขุมขน เหมาะสำหรับใครที่แบบว่ามีผิวติดสารนะคะ ไปใช้ครีมอื่นๆมาแล้วก็ติดสารมานะคะทุกคน เจ้าครีม SeacretForestCream ตัวนี้ก็จะเข้าไปช่วยผลักสารภายในผิวรากผิวของเราล่ะออกมาให้ สารของเราออกมาแล้วก็บำรุงให้ผิวภายในของเราเนี่ยแข็งแรงดูกระชับดูแบบ มีชีวิตชีวายิ่งขึ้นนะคะทุกคน ตัวน้องมาในปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร นะคะทุกคนใครที่สนใจเดี๋ยวเล็กจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะจ๊ะ ใครสนใจก็คือไปตามเลย ใครที่แบบว่าอยากมีผิวที่แข็งแรง อยากมีผิวที่แบบว่าอิ่มน้ำ ผิวที่แบบไม่แห้งไม่กร้านนะคะทุกคน กระจ่างใสผิวติดสารก็คือ แนะนำเป็นตัวนี้เลยจ้า แล้วน้องตัวนี้นะคะ เป็นแบบว่า MadeInKorea นะจ๊ะ คือแบบในแลบHanacosนะคะ ที่แบบว่าผลิต ให้กับ สินค้าเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆนะคะทุกคนในราคาที่แบบว่าพัน up สองพัน up สามพัน up ขึ้นไปนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจเป็นกล่องของเขานั่นเองนะคะทุกคน ต้องบังอย่างนี้ไหม <laughs> เป็นกล่องแบบนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างๆรอบๆ แบบนี้เลยทุกคน อันนี้จะเป็นกระปุกที่สี่ของเล็กเองนะคะทุกคน แต่ก็ยังไม่ได้แกะนะ คือมันดีมากทุกคน ใครอยากลองอยากตามก็คือไปเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสกินแคร์ที่ชอบที่ใช้มาเป็นระยะเวลานานมากนะทุกคน ร่วมเกือบสี่เดือนนะจ๊ะ สำหรับใครชอบคลิปนี้แล้วก็ชอบตัวครีมที่เล็กนำมารีวิวในคลิปนี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเล็กด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวคลิปของเล็กต่อๆไปนะทุกคน เล็กจะนำสกินแคร์ดีๆที่เล็กใช้แล้วรู้สึกแบบว่าชอบไม่แพ้มาฝากทุกๆคนกันนะคะ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ